สวัสดีครับ ผมโอมจากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์ Honda ครับ สำหรับวันนี้นะครับ โอมจะพามาชม Civic FB นะครับ เพิ่งรับเข้าใหม่นะฮะ สภาพเพิ่งรับเข้าก่อนปรับสภาพ คันนี้จะเป็นรุ่น 1.8e นะครับ Navi ปี 2012 สีน้ำตาลนะครับ อันนี้ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำสีเลย นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนฮะนะครับยังมีรอยที่กันชนนะครับพวกนี้ รถมือสองทุกคันนะฮะก็จะต้องเอาไปเก็บสีก่อนนะครับ มีทุกคันอยู่แล้วนะครับพวกนี้ แต่ว่าคันนี้ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ E Navi นี่คือรุ่นท็อปสุดละของโฉม FB Boy โฉมนี้นะครับ เขาจะมีพวกไฟตัดหมอกมาให้นะครับโฉมนี้เรียกว่าโฉม FB Boy นะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างครับ ดูภายในกัน รุ่นนี้เนี่ยจะมีเบาะหนังจากโรงงานให้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะส่งมอบนะฮะ ขั้นตอนการปรับสภาพเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาไปทำความสะอาดนะ พวกเบาะหนังพวกนี้ครับ ไปคลีนให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะดูสะอาดขึ้นแน่นอนนะครับ ถ่ายให้ชมสภาพเดิมๆก่อนเลย ก็ถือว่าไม่ช้ำนะครับคันนี้ดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยครับเดี๋ยวผมเปิดน้ำมันให้ดูนะครับดูน้ำมันกันนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ
รองรับรายได้
เติมได้ถึง E20 E85 เลยนะครับอันนี้ลองนับถึง E85 ใครที่ใช้ Honda อยู่ก็ลองเปิดที่ฝาถังดูได้นะครับ เขาจะระบุไว้อยู่ว่ารถสามารถเติมน้ำมันได้ถึงอะไรนะครับสีน้ำตาล ผมว่าสวยดีนะ สีนี้ดูดีเลย ภายในเป็นสีเบจ ดูฝาท้ายกัน กดจากรีโมทได้นะครับ เดิมๆนะครับ มีกล้องนี่นะครับ รุ่น Navi ก็จะมีกล้องหลังมาให้นะฮะจากโรงงานสำหรับ Civic FB เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นตัว S นะฮะ มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา แล้วก็รุ่น E นะฮะ รุ่น E ก็จะเพิ่มตัว เบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้ แล้วก็รุ่น E Navi คือรุ่นนี้ครับ รุ่นท็อปสุด นะพวกมือจับพวกนี้เป็นรอยเดี๋ยว คลีนให้ได้นะครับ ตามอายุรถ เขาทำให้ได้ครับ ต้องปรับอยู่ดี สภาพโดยรวมก็ค่อนข้างสวยนะคันนี้ อ่ะดูฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับมีมาให้ กระจกก็พับปรับไฟฟ้าได้นะครับอันนี้ นะครับจะมีรอยพวกนี้ครับเดี๋ยวทางโชว์รูมเขาจะ ปรับสภาพให้อยู่แล้วนะครับ ไปดูเลขไมล์กันนะครับ กุญแจนะครับ รุ่นก่อน Minor Change เนี่ยจะเป็นกุญแจพับแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Minor Change ปี 1415 เนี่ย เขาจะเป็น push start ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นภายในโทนสีดำ ดูสะอาดเรียบร้อยมากๆครับ รุ่นนี้คันนี้ โอ้นี่ยังไม่เอาออกนะครับ ไม่ได้เป็นรอยนะ แต่ว่าเป็น ฟิล์มกันรอยเฉยๆนะครับ มี navi มาให้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้ Air Auto นี่แล้วเนี่ยมีตุ๊กตาด้วย USB อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่วางแก้ว แบ่งได้นะครับ ได้ 2 แก้ว เลื่อนเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ ดูกล้องหลังนิดนึง ใช้ได้ครับ ชัดอยู่ นี่นะครับ พวงมาลัยฟังก์ชัน รับสายวางสายได้นะครับ อันนี้ปรับ ตัวหน้าจอนะครับ ฝั่งซ้ายมี Cruise Control เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน มองเห็นไหมครับ ไมล์122,242ใครที่มาดูรถที่ศูนย์โอมนะครับ โอมสามารถ เปิดดูประวัติรถ Honda นะครับ ได้ทุกคันเลยนะครับ แต่ว่าเฉพาะลูกค้าที่ซื้อกับทางโอมนะครับ เท่านั้น ถ้าซื้อข้างนอกมาเช็คให้ไม่ได้นะครับ อันนี้ มี Twitter นะครับลำโพงมุมกระจก เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็น ห้องเครื่องนะครับ ก่อนที่จะทำการล้างทำความสะอาด ตอนนี้ผมถ่ายนะครับคันนี้ก็เพิ่งรับเข้ามา ถ่ายดูสภาพ ที่รับเข้ามาเลยนะฮะเป็นแบบนี้ ก่อนปรับสภาพก็สวยอยู่แล้วนะครับ มีแค่กันชนหน้าอย่างเดียวที่ผมเห็นนะฮะ เป็นรอย มาผมสรุปราคานะครับสำหรับ Civic 1.8e Navi คันนี้นะครับ ปี 12 รถนะครับ มีประวัติการเข้าเช็คศูนย์อยู่นะครับ อยากทราบประวัติละเอียดก็เข้ามาชมรถโอมเปิดให้ดูได้เลยนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 415,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องดาว เป็นศูนย์ Honda ขายเองนะครับ อยู่พัฒนาการ 30 สนใจรถก็ติดต่อโอมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างที่โอมให้ไว้นะครับ รถสวยๆนะครับ มีมาเรื่อยๆ ใครหารถมือสองใช้งานอยู่นะครับ แต่ยังไม่รู้จะซื้อจากที่ไหนก็ ให้ความไว้วางใจโอมได้นะครับ เพราะศูนย์โอมนะครับ ตรวจเช็ครถ เองนะครับ ช่าง Honda ตรวจเช็ครถให้โดยตรง รถทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำ เลขไมล์เนี่ยแท้ทุกคันตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับ จากช่าง Honda เองโดยตรง ยังไงก็ ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอมมีไลน์ด้วยครับผมจะ ลง QR code ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สแกนได้เลย แล้วก็ ใครเล่น Facebook ก็มี Facebook ด้วยนะครับ ชื่อ Honda Used Car Thailand เหมือนกันนะครับผมจะแปะไว้ให้ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ